สวัสดีครับผมโอภาสนะครับบ้านและที่ดินครับวันนี้พามาชมที่ดินแปลง1ไร่1งาน81ตารางวานะครับแปลงนี้นะครับแปลงนี้นะครับ ที่หมุดก็จะเริ่มจากคันนาเนี่ยนะครับ คันนาเนี่ยครับก็คือที่ติดถนนเส้นนี้นะครับ ติดถนนเลียบทางรถไฟนี้นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้จะมีลำรางนะครับมีลำรางส่งน้ำนะครับนี่ก็คือลำรางนะครับลำรางก็จะมาถึงหน้าที่นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูกันครับ นี่ฮะลำรางส่งน้ำตรงนี้นะครับ ก็ที่ตรงนี้ หน้ากว้างนะครับประมาณสัก40กว่าเมตรนะครับนี่ฮะนี่โฉนดมาแล้วครับนี่ฮะที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมข้างหมูนะครับนี่ฮะ1ไร่1งาน81ตารางวานะครับเลขโฉนด50854นะครับ อยู่ที่ตำบลบางลูกเสืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เย็นๆแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูครับดูบรรยากาศ ที่ก็ติดถนนนะครับแล้วก็ต่ำกว่าถนนแค่30เซนเองนะครับ ที่ตรงนี้ มีลำรางนะฮะส่งน้ำมาตลอดนะครับสามารถทำนาได้ทำสวนเกษตรได้นะครับที่ตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่รักธรรมชาตินะครับตรงนี้เหมาะเลยนะครับ นี่ฮะ ไปดูครับ ตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้าแปลงนะครับนี่ฮะมีถนนอยู่กว้างประมาณสัก4เมตรได้ ถนนเส้นนี้ก็อยู่ในแปลงที่นะครับหมุดก็น่าจะอยู่ประมาณด้านในหน่อยเพราะว่าที่ตรงนี้เป็นที่ ของ ทางรถไฟนะครับยื่นเข้ามาประมาณ10 เมตรได้นะครับจากทางรถไฟเข้ามานะครับถึงแปลงนะครับ แปลงนาแปลงนี้ก็คือต้องย่นมาหน่อยนะฮะจากนาข้าวมาประมาณสัก 2-3 เมตรนะครับที่น่าจะอยู่แนวตรงนี้นะครับ อันนี้คือคันนาเขานะครับอันนี้ก็คือมาตรงนี้ นะครับที่น่าจะย่นมาหน่อยแล้วก็ไปถึงข้างหลังนะครับฝั่งนี้กว้างประมาณสัก50กว่าเมตรได้นะครับ แต่ถ้าตัดทางขวางแล้วนะครับถ้าตัดทางขวางนะครับตัดตรงสี่เหลี่ยมคางหมูออกตรงนี้ประมาณ22เมตรนะครับ ที่ตรงนี้ค่อนข้างสวยนะครับหันหน้าขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับมีลำรางส่งน้ำ เข้ามาใช้ได้ตลอดนะครับ ราคาอยู่ที่ 600,000 บาทนะครับให้ผมวิเคราะห์สำหรับที่ตรงนี้นะครับ เกือบไร่ครึ่งนะครับตัดไปเป็นไร่ครึ่งเพราะว่ามันขาดอยู่10กว่าตารางวาและมีที่งอกออกมาประมาณสัก น่าจะร่วมๆเกือบ100 วาได้มั้งครับที่งอกนะครับ ก็มันก็ไม่ใช่ที่ของเราครับมันก็เป็นที่ของการรถไฟนะครับ จะบอกว่าที่งอกก็จะไม่ค่อยถูกนะครับแต่เราก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับเหมือนแปลงนานี่ตรงนี้เขาก็ทำนายื่นออกไปทั้งที่แปลงไฟก็อยู่ข้างใน แปลงนี้จะออกรังวัดวันที่3นะครับ3มีนานะครับแปลงนี้นะครับแต่โฉนดมาแล้วนะครับตรงนี้นะฮะนี่ฮะ ก็ซื้อขายโอนได้นะครับแล้วก็ออกรังวัดเดือนหน้านะครับสำหรับที่ตรงนี้นะครับ ราคา 600,000 บาทเนี่ยยังไงก็มาต่อรองเอานะครับสำหรับเจ้าของเขานะครับ คุยกันได้นะครับ 600,000 นี้เขาบอกพร้อมโอน ที่ตรงนี้ผมมองว่า ตัดไปเป็นไร่ครึ่งไร่ครึ่ง 600,000 ก็ตกประมาณ ครึ่งไร่นี่ก็ 200,000 บาท100 วาก็ตก 100,000 บาท50 วาก็ตก 50,000อ๋อค่อนข้างถูกนะฮะ ถ้าตัดเหมือนผมเนี่ยฮะคิดแบบผมเนี่ย50 วา 50,000 บาทเนี่ยหายากนะครับ ที่ตรงนี้อยู่ที่ตำบลบางลูกเสือนะครับ ถ้ามาก็จะมาจากคลอง 23 นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ก็ขี่เลียบทางรถไฟมานะครับถนนเลียบทางรถไฟมา 600 เมตรนะครับ ก็จะถึงแปลงที่ดินนะครับ ห่างจากถนน4เลนองครักษ์บางน้ำเปรี้ยวนะครับ ประมาณ2 กิโลนะครับ ห่างอยู่ประมาณ 2 กิโลแล้วก็ เข้ามาตรงนี้อีก 600 เมตรนะครับ นะฮะห่างจากตัวอำเภอองครักษ์เนี่ย มาถึงแปลงที่ดินนะครับ มาทาง ก็ประมาณสัก15 นาทีนะครับ ประมาณสัก 9 กิโล 8 กิโลกว่าๆนะครับ 9 โลพอถึงแปลงนะครับ ผมจับพิกัดมานะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ถนนนี้อยู่ในแปลงนะฮะถนนนี้อยู่ในแปลงกว้างมา 4 เมตรนะครับ อยู่ในแปลง เดี๋ยวออกรังวัดวันที่ 3 นะครับสำหรับที่ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างถูกนะฮะ50 วาเฉลี่ยแล้วตกแค่ประมาณ 50,000 บาท ตกวาละพันนะครับ ประมาณว่าการว่าตกวาละพันนะครับ ต่อรองยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ 0909092760 นะครับโอภาสนะครับ 0909092760 นะครับโอภาสนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ใครสนใจนะครับ ทักเข้ามาพาไปชมได้นะครับ อยู่ที่คลอง 23 นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ